ผู้หญิงนอกใจ 99% หลงใหลในสิ่งหนึ่งที่สามีไม่เคยรู้ เรื่องราวฉบับสังคมไทย สวัสดีครับท่านผู้ฟังและมิตรสหายทุกท่านสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวธรรมดาในชีวิตสมรสแต่เป็นมุมมืดที่น้อยคนกล้านำมาพูดถึงเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและการนอกใจนี่ไม่ใช่คำเล่าลือหรือการคาดเดาแต่เป็นความจริงที่อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองต่อความรักความไว้ใจและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณเอง ผมเข้าใจดีว่าชีวิตสมรสไม่ได้มีแต่สีชมพูและผู้หญิงก็ไม่ใช่เพศที่เข้าใจง่ายเสมอไปสิ่งที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ต้องการให้คุณรับฟังด้วยหัวใจและสติปัญญาโปรดอยู่ฟังจนจบบันทึกไว้และกลับมาฟังอีกครั้งเมื่อคุณต้องการทบทวนตัวเองหรือคู่ชีวิตของคุณและหากคุณเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแบ่งปันให้คนที่คุณรักเพราะเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้อาจช่วยรักษาหรือฟื้นฟูชีวิตแต่งงานของใครบางคนได้ ในชีวิตสมรสที่ยาวนาน ผู้หญิงหลายคนรู้สึกขาดแคลนทางอารมณ์ขาดความเอาใจใส่และความปรารถนาที่จะได้รับความเข้าใจเมื่อพวกเธอก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์นอกสมรสพวกเธอมักจะหลงใหลในสิ่งหนึ่งที่สามีไม่เคยตระหนักถึงและสิ่งนี้เกิดจากความต้องการทางจิตใจที่ซ่อนลึกความพึงพอใจทางอารมณ์และประสบการณ์ส่วนตัวที่พวกเธอไม่เคยได้รับ การวิเคราะห์อย่างละเอียดในแต่ละแง่มุมทางจิตวิทยาจะช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของผู้หญิงที่นอกใจได้ดียิ่งขึ้นตั้งแต่ท่าทีและการกระทำที่เงียบงันไปจนถึงความต้องการทางอารมณ์ที่ลึกลับซึ่งพวกเธอปรารถนาที่จะได้รับการเติมเต็ม 1. จิตวิทยาของความปรารถนาที่จะได้รับความเอาใจใส่และความสนใจอย่างลึกซึ้ง หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงนอกใจและหลงใหลในสิ่งนี้คือความรู้สึกของการได้รับความเอาใจใส่อย่างแท้จริงในชีวิตแต่งงานที่ยาวนานผู้หญิงหลายคนรู้สึกว่าสามีไม่ใส่ใจพวกเธออีกต่อไปหรือท่าทีที่แสดงความรักและคำชมเชยกลายเป็นของหายากทำให้พวกเธอรู้สึกถูกทอดทิ้งเมื่ออยู่กับชู้รักพวกเธอได้รับการรับฟังความเข้าใจและความใส่ใจอย่างละเอียดอ่อนที่พวกเธอโหยหาซึ่งสร้างความสุขชั่วคราวและความหลงใหลในสิ่งที่พวกเธอไม่เคยได้รับจากสามีนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเธอยากที่จะละทิ้งประสบการณ์นี้เพราะมันตอบสนอง ความต้องการทางอารมณ์ที่ขาดหายไปเป็นเวลานาน 2. จิตวิทยาของการแสวงหาความแปลกใหม่ความตื่นเต้นและการกระตุ้น การนอกใจนำมาซึ่งความรู้สึกแปลกใหม่และความตื่นเต้นที่ผู้หญิงยากจะหาได้ในชีวิตสมรสที่ยาวนานคำพูดหยอดหวานสายตาและท่าทีที่ละเอียดอ่อนจากชู้รักกระตุ้นการหลั่งของสารโดพามีนและออกซิโทซินในสมองทำให้พวกเธอได้สัมผัสกับความสุขและความกระตือรือร้นซึ่งเป็นสิ่งที่ความเคยชินและความจำเจในชีวิตแต่งงานได้พรากไปการกระตุ้นทางจิตใจนี้ทำให้พวกเธอหลงใหลและผูกพันกับสิ่งที่สามีไม่เคยสังเกตเห็นเพราะในชีวิตสมรสความรู้สึกตื่นเต้นและเป็นที่ปรารถนาได้เลือนหายไปนานแล้ว 3. จิตวิทยาของการเติมเต็มความต้องการส่วนตัวและการยืนยันคุณค่าในตนเอง ผู้หญิงที่นอกใจมักหลงใหลในสิ่งนี้เพราะมันช่วยเติมเต็มความต้องการส่วนตัวที่ไม่เคยได้รับการตอบสนองพวกเธอแสวงหาการยอมรับคำชมความรู้สึกพิเศษและการเห็นคุณค่าเมื่อได้สัมผัสกับความรู้สึกนี้สมองจะสร้างความพึงพอใจที่รุนแรงและยาวนานทำให้พวกเธอต้องการดำเนินต่อไปและยากที่จะต้านทานนี่ไม่ใช่เพียงความต้องการทางอารมณ์แต่ยังเป็นวิธีที่ผู้หญิงใช้ยืนยันคุณค่าของตนเองเสริมสร้างความภาคภูมิใจและพิสูจน์ว่าพวกเธอยังคงมีความสำคัญและน่าดึงดูดในสายตาของผู้อื่น 4. จิตวิทยาของการควบคุมและประเมินปฏิกิริยาของอีกฝ่าย อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหลในสิ่งนี้คือความต้องการที่จะควบคุมอารมณ์และประเมินคุณค่าของตนเองเมื่ออยู่กับชู้รักพวกเธอจะสังเกตปฏิกิริยาสายตาท่าทางและคำพูดเพื่อที่จะได้รู้ว่าตนเองยังมีอิทธิพลและมีสิทธิ์เลือกพฤติกรรมนี้ช่วยให้พวกเธอรู้สึกมีอำนาจมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถที่จะสร้างความสนใจและตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของตนเองการเก็บความลับและการกระทำอย่างระมัดระวังเกิดจากความปรารถนาที่จะรักษาอำนาจควบคุมไว้เพื่อให้แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ นำมาซึ่งประโยชน์ทางอารมณ์เท่านั้นโดยไม่นำไปสู่ความเสี่ยงที่ไม่พึงประสงค์ 5. จิตวิทยาของการปลดปล่อยความกดดันและความเครียด การนอกใจยังเป็นหนทางสำหรับผู้หญิงในการปลดปล่อยความเครียดจากชีวิตสมรสและชีวิตประจำวันเมื่ออยู่กับชู้รักพวกเธอรู้สึกสบายใจเป็นอิสระไม่ถูกตัดสินหรือแบกรับความรับผิดชอบพวกเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองแสดงออกถึงอารมณ์และความต้องการส่วนตัวที่ถูกเก็บกดมานานความหลงใหลนี้เกิดจากความรู้สึกที่ได้รับการเติมเต็มทางจิตใจได้มีอิสระในการสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆและลดความกดดันในชีวิตนี่คือเหตุผลที่พวกเธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพราะประสบการณ์นี้นำมาซึ่งความสุขและความพอใจที่ไม่อยากแบ่งปันให้ใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสามี 6. จิตวิทยาของความอยากรู้อยากเห็นและการสำรวจศักยภาพของตนเอง ความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเสน่ห์และแรงดึงดูดส่วนตัวก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหลในสิ่งนี้พวกเธอต้องการทดลองขีดจำกัดของตนเองเพื่อยืนยันว่าพวกเธอยังสามารถทำให้คนอื่นหวั่นไหวได้และยังคงมีสิทธิ์เลือกการกระทำนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นแต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจทำให้พวกเธอรู้สึกว่าตนเองยังมีชีวิตชีวามีอิทธิพลและมีความสำคัญอยู่ในหลายกรณีประสบการณ์นี้ช่วยให้พวกเธอรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่าและอำนาจซึ่งชีวิตสมรสไม่ได้มอบให้มานานแล้ว 7. จิตวิทยาของการเติมเต็มความต้องการทางจิตใจและการเชื่อมโยงทางอารมณ์ นอกเหนือจากปัจจัยข้างต้นผู้หญิงที่นอกใจยังหลงใหลในสิ่งนี้เพราะมันสร้างการเชื่อมโยงทางจิตใจที่ลึกซึ้งซึ่งพวกเธอไม่ได้รับจากสามีพวกเธอต้องการได้รับการรับฟังความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจและการแบ่งปันความรู้สึกอย่างเป็นธรรมชาติการสร้างความเชื่อมโยงนี้ในเบื้องต้นช่วยให้พวกเธอรู้สึกปลอดภัยได้รับการยกย่องและเติมเต็มความต้องการทางจิตใจความเชื่อมโยงนี้เองที่เพิ่มระดับความหลงใหลทำให้พวกเธอผูกพันและยากที่จะละทิ้งประสบการณ์นี้แม้จะรู้ดีว่าการนอกใจอาจนำมาซึ่งความเสี่ยงก็ตาม ดังนั้นการที่ผู้หญิง 99% ที่นอกใจหลงใหลในสิ่งหนึ่งที่สามีไม่รู้ไม่ใช่เพราะพวกเธอไม่รักสามีแต่เป็นเพราะสิ่งนั้นตอบสนองความต้องการทางจิตใจอารมณ์และจิตวิญญาณที่ซ่อนลึกอยู่ภายในพวกเธอแสวงหาความเอาใจใส่ความตื่นเต้นการเติมเต็มความต้องการส่วนตัวอำนาจความ อยากรู้อยากเห็นและการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ขาดหายไปในชีวิตสมรส การเข้าใจในแง่มุมเหล่านี้อย่างถ่องแท้จะช่วยให้เรามองพฤติกรรมของผู้หญิงได้อย่างถูกต้องไม่รีบด่วนสรุปหรือตำหนิแต่เข้าใจถึงความต้องการและอารมณ์ของพวกเธอเมื่อตระหนักถึงสาเหตุที่ลึกซึ้งเหล่านี้คุณจะมีมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงสามารถปรับปรุงความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสเพิ่มความสามารถในการเห็นอกเห็นใจและสร้างความไว้วางใจเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกได้รับการยกย่องปลอดภัยและพึงพอใจอย่างยั่งยืน เมื่ออยู่กับชู้รักผู้หญิงส่วนใหญ่มักต้องการทำสิ่งนี้ก่อนเสมอ ท่านผู้ฟังและมิตรสหายทุกท่านครับสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวธรรมดาของชีวิตสมรสแต่เป็นมุมมืดที่น้อยคนกล้านำมาพูดถึงเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและการนอกใจนี่ไม่ใช่คำเล่าลือหรือการคาดเดาแต่เป็นความจริงที่อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุม มองต่อความรักความไว้ใจและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณเอง ผมเข้าใจดีว่าชีวิตสมรสไม่ได้มีแต่สีชมพูและผู้หญิงก็ไม่ใช่เพศที่เข้าใจง่ายเสมอไปสิ่งที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ต้องการให้คุณรับฟังด้วยหัวใจและสติปัญญาโปรดอยู่ฟังจนจบบันทึกไว้และกลับมาฟังอีกครั้งเมื่อคุณต้องการทบทวนตัวเองหรือคู่ชีวิตของคุณและหากคุณเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแบ่งปันให้คนที่คุณรักเพราะเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้อาจช่วยรักษาหรือฟื้นฟูชีวิตแต่งงานของใครบางคนได้ เมื่ออยู่กับชู้รักผู้หญิงไม่ได้กระทำตามสัญชาตญาณแห่งความรักหรือความใคร่เพียงอย่างเดียวแต่พวกเธอมักมีพฤติกรรมเฉพาะที่เกิดจากความต้องการทางจิตใจที่ซ่อนลึกอารมณ์และสัญชาตญาณการป้องกันตนเองพวกเธอมักจะให้ความสำคัญกับการทำสิ่งสำคัญบางอย่างก่อนเพราะนั่นเป็นวิธีที่พวกเธอใช้ประเมินอย่างเชิงและสร้างความปลอดภัยขณะเดียวกันก็เพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ที่รู้สึก ขาดหายไปในชีวิตสมรส เพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจนเราจะมาวิเคราะห์ลึกลงไปในแต่ละแง่มุมทางจิตวิทยาตั้งแต่พฤติกรรมเริ่มต้นไปจนถึงความรู้สึกภายในที่นำไปสู่การที่ผู้หญิงเลือกทำสิ่งนี้ก่อนเสมอเมื่ออยู่กับชู้รัก 1. จิตวิทยาของการทดสอบเสน่ห์และระดับความสนใจของชู้รัก หนึ่งในการกระทำแรกๆที่ผู้หญิงมักทำเมื่ออยู่กับชู้รักคือการสังเกตและประเมินปฏิกิริยาของอีกฝ่ายพวกเธอต้องการรู้ว่าตนเองยังน่าดึงดูดมีเสน่ห์และสามารถทำให้คนอื่นสนใจได้หรือไม่นี่ไม่ใช่เพียงพฤติกรรมอย่างเชิงทางกายแต่ยังเป็นการพิสูจน์คุณค่าของตนเองเมื่อความรู้สึกถูกละเลยในชีวิตสมรสมาเป็นเวลานานทำให้ความภาคภูมิใจในตนเองลดลงพวกเธอจึงหาทางพิสูจน์ว่าตนเองยังคงมีความสำคัญและมีอำนาจเหนืออารมณ์ของผู้อื่นพฤติกรรมนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและทำให้แน่ใจว่าก้าวต่อไปในความสัมพันธ์จะอยู่บนพื้นฐานของความ ปลอดภัยและความเข้าใจ 2. จิตวิทยาของการสร้างความรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ก่อนที่จะแบ่งปันความรู้สึกหรือขยับเข้าใกล้กันทางกายผู้หญิงมักต้องการความมั่นใจว่าชู้รักเป็นคนที่ไว้ใจได้พวกเธอจะสังเกตวิธีที่อีกฝ่ายตอบสนองต่อทุกท่าทีคำพูดสายตาและแม้กระทั่งระยะห่างระหว่างคนสองคนการกระทำนี้ช่วยให้พวกเธอสัมผัสได้ถึงระดับความปลอดภัยและรับประกันว่าจะไม่ถูกหักหลังหรือทำร้ายความรู้สึกจิตวิทยานี้เกิดจากสัญชาตญาณการป้องกันตนเองเพราะผู้หญิงเข้าใจดีว่าความสัมพันธ์นอกสมรสนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและง่ายต่อการทำร้ายจิตใจหากขาดความระมัดระวัง 3. จิตวิทยาของความต้องการเป็นที่ปรารถนาและได้รับความสนใจ แรงผลักดันอันทรงพลังที่ทำให้ผู้หญิงทำสิ่งนี้ก่อนคือความต้องการที่จะเป็นที่ปรารถนาและได้รับความสนใจพวกเธอต้องการให้ชูรักแสดงออกถึงความสนใจความใส่ใจและความต้องการเพื่อให้รู้สึกว่าตนเองยังคงมีเสน่ห์และมีความสำคัญการกระทำนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ชั่วคราวแต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและทำให้พวกเธอได้สัมผัสกับความรู้สึกตื่นเต้นที่ไม่สามารถหาได้ในชีวิตสมรสที่ยาวนานการสังเกตสายตารอยยิ้มการสัมผัสเบาๆหรือคำพูดเป็นวิธีที่พวกเธอใช้วัดระดับความปรารถนาของอีกฝ่ายขณะเดียวกันก็สร้างความรู้สึกปลอดภัยก่อนที่จะก้าวลึกเข้าไป 4. จิตวิทยาของการควบคุมอารมณ์และสถานการณ์ เมื่อก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์นอกสมรสผู้หญิงมักต้องการควบคุมทั้งสถานการณ์และอารมณ์ของตนเองและชู้รักพวกเธอรู้ดีว่าหากสูญเสียการควบคุมตั้งแต่แรกความสัมพันธ์อาจกลายเป็นความเสี่ยงดังนั้น พวกเธอมักจะเป็นฝ่ายนำบทสนทนาสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมและทดสอบปฏิกิริยาของอีกฝ่ายด้วยพฤติกรรมที่ละเอียดอ่อนการกระทำนี้ช่วยให้พวกเธอสามารถปกป้องตนเองสร้างโอกาสในการปรับทิศทางความสัมพันธ์ไปในทางที่เป็นประโยชน์รักษาอารมณ์ให้มั่นคงและตรวจสอบว่าชู้รักคนนั้นเหมาะสมกับความต้องการของพวกเธอหรือไม่ 5. จิตวิทยาของการเติมเต็มความต้องการทางอารมณ์ที่ซ่อนลึก ก่อนอื่นใดผู้หญิงจะพยายามเติมเต็มความต้องการทางอารมณ์ที่พวกเธอไม่ได้รับในชีวิตสมรส พวกเธอต้องการได้รับการรับฟังความเข้าใจการยกย่องและความเห็นอกเห็นใจก่อนที่จะก้าวไปสู่ขั้นของความใกล้ชิดทางกาย พวกเธอมักจะสร้างความเชื่อมโยงทางจิตใจก่อน โดยการแบ่งปันความคิดความรู้สึกในใจ หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ส่วนตัวการกระทำนี้ช่วยให้พวกเธอรู้สึกปลอดภัยลดความกดดันทางอารมณ์และสร้างความผูกพันชั่วคราวความต้องการนี้เองที่ทำให้พวกเธอทำสิ่งนี้ก่อนเสมอ เพราะหากอารมณ์ยังไม่เชื่อมโยงกันแล้วขั้นตอนต่อไปก็ยากที่จะ เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและน่าพึงพอใจ 6. จิตวิทยาของความอยากรู้อยากเห็นและการค้นพบตัวเอง การนอกใจยังเป็นวิธีที่ผู้หญิงใช้ค้นพบตัวเองอีกครั้ง เมื่อก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์นอกสมรส พวกเธออยากรู้ว่าตนเองยังมีเสน่ห์ความสามารถในการเย้ายวนและทำให้คนอื่นหวั่นไหวได้ หรือไม่การกระทำแรกๆมักเป็นการสังเกตประเมินและทดสอบปฏิกิริยาของชู้รัก เพื่อยืนยันว่าพวกเธอยังมีสิทธิ์เลือกและยังมีคุณค่าความอยากรู้อยากเห็นนี้ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับเรื่องทางกายแต่ยังเป็นความต้องการที่จะทดสอบอารมณ์ความสามารถในการมีอิทธิพลและการควบคุมในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ 7. จิตวิทยาของการป้องกันความเสี่ยงและการป้องกันตนเอง อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือจิตวิทยาของการป้องกันความเสี่ยง ผู้หญิงรู้ดีว่าการนอกใจอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงหากไม่ระมัดระวัง ดังนั้นพวกเธอจึงทำสิ่งนี้ก่อนเสมอเพื่อประเมินความเสี่ยงวัดระดับความปลอดภัยและทำให้แน่ใจว่าความสัมพันธ์สามารถดำเนินไปได้โดยไม่ถูกทำร้ายพฤติกรรมการหยั่งเชิงและตรวจสอบนี้ช่วยให้พวกเธอรักษาอำนาจในการควบคุมลดความเสี่ยงและรับประกันว่าทุกย่างก้าวต่อไปจะเกิดขึ้นด้วยความตื่นตัวและเป็นฝ่ายควบคุม ดังนั้นเมื่ออยู่กับชู้รักผู้หญิงไม่ได้กระทำตามสัญชาตญาณความรักเพียงอย่างเดียวแต่จะมีการกระทำเริ่มต้นเพื่อทดสอบเสน่ห์สร้างความรู้สึกปลอดภัยตอบสนองความต้องการที่จะเป็นที่ปรารถนาและได้รับความสนใจควบคุมสถานการณ์เชื่อมโยงอารมณ์ที่ซ่อนลึกค้นพบตัวเองและป้องกันความเสี่ยง การเข้าใจในแง่มุมทางจิตวิทยาเหล่านี้ช่วยให้เรามองพฤติกรรมของผู้ หญิงในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนได้อย่างถูกต้องไม่รีบด่วนสรุปหรือตำหนิแต่เข้าใจถึงความต้องการและอารมณ์ของพวกเธอเมื่อตระหนักถึงสาเหตุที่ลึกซึ้งเหล่านี้คุณจะมีมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับปรุงความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสหรือเข้าใจตนเองและคู่ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ชีวิตสมรสและความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่ยังเป็นศิลปะของการทำความเข้าใจการเห็นอกเห็นใจและการจัดการอารมณ์อย่างชาญฉลาดเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกได้รับการยกย่องปลอดภัยและพึงพอใจอย่างยั่งยืน การนอกใจส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะอยากสิ่งนี้จนควบคุมไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและมิตรสหายทุกท่านสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวธรรมดาของชีวิตสมรสแต่เป็นมุมมืดที่น้อยคนกล้านำมาพูดถึงเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและการนอกใจนี่ไม่ใช่คำเล่าลือหรือการคาดเดา ต่อเป็นความจริงที่อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองต่อความรักความไว้ใจและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณเอง ผมเข้าใจดีว่าชีวิตสมรสไม่ได้มีแต่สีชมพูและผู้หญิงก็ไม่ใช่เพศที่เข้าใจง่ายเสมอไปสิ่งที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ต้องการให้คุณรับฟังด้วยหัวใจและสติปัญญาโปรดอยู่ฟังจนจบบันทึกไว้และกลับมาฟังอีกครั้งเมื่อคุณต้องการทบทวนตัวเองหรือคู่ชีวิตของคุณและหากคุณเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแบ่งปันให้คนที่คุณรักเพราะเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้อาจช่วยรักษาหรือฟื้นฟูชีวิตแต่งงานของใครบางคนได้ ผู้หญิงนอกใจไม่ใช่เพราะรักเสมอไปแต่หลายครั้งเป็นเพราะความอยากบางอย่างที่เกินกว่าจะควบคุมได้ความอยากนี้ไม่ใช่เพียงความปรารถนาทางกายแต่ยังเป็นความโหยหาทางอารมณ์จิตใจและการยอมรับเพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เราจำเป็นต้องวิเคราะห์ลึกลงไปในแต่ละแง่มุมทางจิตวิทยาเพราะผู้หญิงแต่ละคนมีเรื่องราวมีชั้นของอารมณ์ที่ซับ ซ้อนและมีความต้องการที่ซ่อนเร้นแตกต่างกันไป 1. จิตวิทยาของความอยากได้รับความเอาใจใส่และโหยหาคุณค่าในตนเอง หนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงนอกใจคือความรู้สึกถูกทอดทิ้งในชีวิตสมรสเมื่อผู้หญิงไม่ได้รับความเอาใจใส่คำชมหรือแม้แต่ท่าทีเล็กๆน้อยๆที่แสดงถึงความรักพวกเธอจะรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเองถูกทำลายความปรารถนาที่จะได้รับความสนใจการยกย่องและการยอมรับเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์แต่สำหรับผู้หญิงวัยกลางคนหรือผู้ที่แต่งงานมานานความต้องการนี้มักถูกสามีหรือครอบครัวละเลยการมองหาคนอื่นเพื่อเติมเต็มความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องของความรักเสมอไปแต่เป็นหนทางในการชดเชยความรู้สึกขาดหายเพื่อให้ รู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่าและมีความสำคัญเมื่อความอยากนี้สะสมมานานเกินไปมันจึงง่ายที่จะนำไปสู่พฤติกรรมที่ควบคุมไม่ได้ทำให้ผู้หญิงนอกใจโดยไม่ทันได้ไตร่ตรอง 2. จิตวิทยาของการแสวงหาความรู้สึกใหม่ๆและความตื่นเต้น บางครั้งการนอกใจเป็นวิธีที่ผู้หญิงใช้เพื่อสัมผัสกับความรู้สึกแปลกใหม่แตกต่างจากความเคยชินและซ้ำซากในชีวิตสมรสความรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้พบเจอได้รับการจีบและได้รับความสนใจจากคนอื่นจะกระตุ้นการหลั่งสารโดพามีนและออกซิโทซินในสมองนำมาซึ่งความรู้สึกเบิกบานและมีความสุขชั่วคราวผู้หญิงหลายคนยอมรับว่าความรู้สึกนี้เปรียบเสมือนยาที่ช่วยให้พวกเธอลืมความเครียดในแต่ละวันและความเบื่อหน่ายในชีวิตสมรส เมื่อได้สัมผัสความรู้สึกนี้แล้วพวกเธอก็จะถูกดึงเข้าไปในวังวนได้ง่าย เพราะความตื่นเต้นทางจิตใจนั้นมีพลังเหนือเหตุผล 3. จิตวิทยาของการปลดปล่อยความกดดันและอารมณ์ส่วนตัว การนอกใจอาจเกิดจากความต้องการปลดปล่อยอารมณ์และความกดดันในชีวิตประจำวันผู้หญิงบางคนต้องรับผิดชอบอย่างหนักในครอบครัวการดูแลลูกความกดดันจากงานหรือความขัดแย้งในชีวิตสมรสทำให้พวกเธอรู้สึกเครียดและติดกับความสัมพันธ์นอกสมรสบางครั้งจึงกลายเป็นที่หลบภัยที่ที่พวกเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบไม่ถูกวิจารณ์หรือควบคุมนี่คือวิธีที่พวกเธอแสวงหาความสมดุลทางอารมณ์ชั่วคราวและเมื่อความรู้สึกนี้มอบความพึงพอใจให้พวกเธอก็ยากที่จะควบคุมพฤติกรรมซึ่งนำไปสู่การนอกใจอย่างต่อเนื่อง 4. จิตวิทยาของความปรารถนาในอำนาจและความรู้สึกของการได้เลือก การนอกใจยังเกี่ยวข้องกับความต้องการที่จะยืนยันตัวตนเมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าตนเองถูกลืมหรือไม่น่าดึงดูดในสายตาของสามีอีกต่อไปพวกเธออาจหาทางพิสูจน์ว่าตนเองยังมีคุณค่ายังมีสิทธิ์เลือกและยังน่าดึงดูดสำหรับผู้อื่นความรู้สึกมีอำนาจนี้สร้างความกระตือรือร้นทำให้พวกเธอรู้สึกมีชีวิตชีวาและมีความสำคัญเมื่อความอยากนี้ผนวกรวมเข้ากับความพึงพอใจทางอารมณ์พวกเธอก็จะสูญเสียการควบคุมได้ง่าย เพราะความรู้สึกของการเป็นที่ปรารถนาและมีอำนาจในการเลือกนั้นรุนแรงเกินกว่าจะหยุดได้ในทันที 5. จิตวิทยาของการพึ่งพาทางอารมณ์และนิสัยเสพติดความตื่นเต้น ผู้หญิงบางคนที่นอกใจไม่สามารถหยุดได้เพราะพวกเธอได้พึ่งพาอารมณ์ที่ความสัมพันธ์นอกสมรสนำมาให้เมื่อความรู้สึกตื่นเต้นการเป็นที่ปรารถนาและการได้รับความเอาใจใส่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพวกเธอก็เริ่มสร้างนิสัยของการพึ่งพาทางอารมณ์เหตุผลถูกบดบังด้วยความต้องการที่จะตอบสนองอารมณ์และยิ่งพยายามควบคุมก็ยิ่งยากที่จะหลุดพ้นสิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมหลายคนถึงยังคงนอกใจต่อไปแม้จะรู้ผลที่จะตามมาอย่างชัดเจน เพราะการสูญเสียการควบคุมไม่ใช่เพราะพวกเธออ่อนแอแต่เป็นเพราะกลไกทางอารมณ์ได้เข้าครอบงำแล้ว 6. จิตวิทยาของความอยากรู้อยากเห็นและการค้นพบตัวเอง บางครั้งการนอกใจก็เป็นวิธีที่ผู้หญิงใช้ค้นพบตัวเองอีกครั้งโดยเฉพาะหลังจากใช้ชีวิตในกรอบของครอบครัวมาหลายปีพวกเธออยากรู้ว่าตนเองยังมีเสน่ห์ยังสามารถทำให้คนอื่นหวั่นไหวและยังสามารถสัมผัสอารมณ์ใหม่ๆได้หรือไม่นี่เป็นความต้องการตามสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะทดสอบขีดจำกัดตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นและทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นเมื่อความอยากรู้อยากเห็นผสมผสานกับความปรารถนาทางอารมณ์พฤติกรรมการนอกใจจึงกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยาก ดังนั้นผู้หญิงนอกใจไม่ใช่เพราะรักเสมอไปแต่หลายครั้งเป็นเพราะความอยากทางอารมณ์จิตใจและจิตวิทยาที่เกินกว่าจะควบคุมได้พวกเธอแสวงหาความเอาใจใส่ความตื่นเต้นการปลดปล่อยความกดดันอำนาจและความสุขชั่วคราวหรือแม้กระทั่งการค้นพบตัวเองการเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ช่วยให้เราไม่รีบด่วนตัดสินหรือตำหนิแต่มองความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสอย่างเข้าใจมากขึ้น เมื่อเราสามารถระบุความต้องการและความปรารถนาเหล่านี้ได้เราก็จะสามารถพูดคุยเห็นอกเห็นใจและร่วมกันสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ได้ ชีวิตสมรสไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่ยังเป็นศิลปะของการทำความเข้าใจการแบ่งปันและการจัดการอารมณ์เมื่อตระหนักถึงสาเหตุที่ลึกซึ้งแล้วเท่านั้นคุณจึงจะสามารถรักษาหรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการยกย่องเป็นที่รักและพึงพอใจในทางที่ดีและยั่งยืนได้ หากต้องการใกล้ชิดกับผู้หญิงวัย 50-60 ต้องเข้าใจสิ่งนี้ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและมิตรสหายทุกท่านสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวธรรมดาของชีวิตสมรสแต่เป็นมุมมืดที่น้อยคนกล้านำมาพูดถึงเกี่ยวกับจิตวิทยาของผู้หญิงและการนอกใจนี่ไม่ใช่คำเล่าลือหรือการคาดเดาแต่เป็นความจริงที่อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองต่อความรักความไว้ใจและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณเอง ผมเข้าใจดีว่าชีวิตสมรสไม่ได้มีแต่สีชมพูและผู้หญิงก็ไม่ใช่เพศที่เข้าใจง่ายเสมอไปสิ่งที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ต้องการให้คุณรับฟังด้วยหัวใจและสติปัญญาโปรดอยู่ฟังจนจบบันทึกไว้และกลับมาฟังอีกครั้งเมื่อคุณต้องการทบทวนตัวเองหรือคู่ชีวิตของคุณและหากคุณเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าโปรดแบ่งปันให้คนที่คุณรักเพราะเพียงไม่กี่นาทีในวันนี้อาจช่วยรักษาหรือฟื้นฟูชีวิตแต่งงานของใครบางคนได้ ชีวิตของผู้หญิงทุกคนเปรียบเสมือนการเดินทางที่เต็มไปด้วยสีสัน และเมื่อพวกเธอก้าวเข้าสู่วัย 50 หรือ 60 การ ดินทางนั้นได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย พวกเธอเคยรักเคยเสียสละเคยอดทน และเคยมีความสุขกับสิ่งเรียบง่ายสำหรับพวกเธอแล้วเรื่องบนเตียงในวัยนี้ไม่ใช่เกมของสัญชาตญาณอีกต่อไป แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความรู้สึกความปลอดภัยความเคารพ และความต้องการที่จะได้รับการทนุถนอมผู้ชายที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกของพวกเธอไม่สามารถใช้เพียงพละกำลัง ร่างกายหรือทักษะได้แต่ต้องเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของพวกเธออย่างลึกซึ้ง ผู้หญิงในวัยนี้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมาย พวกเธอรู้ดีว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่ววูบได้ง่ายๆ ดังนั้น การที่จะเข้าถึงตัวพวกเธอได้นั้นต้องเริ่มจากการเข้าถึงหัวใจก่อนแล้ว จึงจะสามารถสัมผัสร่างกายได้ผู้ชายที่มีความละเอียดอ่อนจะเข้าใจว่าสิ่งที่ต้องไขว่คว้านั้นไม่ใช่เพียงเคล็ดลับในการพิชิตร่างกาย แต่คือกุญแจที่จะเปิดประตู หัวใจที่อาจปิดตายมานานหลายปี 1. ความต้องการความปลอดภัยทางอารมณ์ หลักฐานของความใกล้ชิดทั้งหมด ในวัย 50-60 ผู้หญิงได้พบเห็นและผ่านความผันผวนมามากมายบางคนเคยผ่านชีวิตสมรสที่มั่นคงบางคนเคยมีบาดแผลในใจที่ยากจะลืมเลือนบางคนสูญเสียคู่ชีวิตหรือหย่าร้างสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเธออ่อนไหวและระมัดระวังในการเปิดใจรับผู้ชายคนใหม่ความใกล้ชิดทางกายสำหรับพวกเธอไม่สามารถแยกออกจากความรู้สึกปลอดภัยทางใจได้หากพวกเธอรู้สึกว่าคุณไม่จริงใจหรือเข้ามาเพียงเพราะความใคร่ชั่วคราวพวกเธอจะสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีในทางกลับกันหากคุณมอบความเอาใจใส่รับฟังและทำให้พวกเธอเชื่อว่าได้รับการยกย่องพวกเธอก็จะยอม ให้คุณเข้าใกล้โดยสมัครใจในวัยนี้การกอดที่มั่นคงสายตาที่อบอุ่นหรือคำถามที่ห่วงใยสุขภาพอาจทำให้หัวใจของพวกเธอสั่นไหวได้มากกว่าคำหวานใดๆเมื่อพวกเธอรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้ต้องการพวกเธอแค่คืนเดียวแต่ต้องการอยู่เคียงข้างในฐานะเพื่อนร่วมทาง พวกเธอจึงจะเปิดใจอย่างแท้จริง 2. การเชื่อมโยงทางปัญญาและความเข้ากันได้ทางจิตวิญญาณเสน่ห์ที่ยั่งยืน ผู้หญิงวัย 50-60 ไม่ได้หลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอกที่ฉาบฉวยหรือคำพูดสวยหรูที่ว่างเปล่าอีกต่อไปพวกเธอสนใจมากกว่าว่าคุณสามารถพูดคุยกับพวกเธอได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยไม่เบื่อหรือไม่คุณสามารถรับฟังเรื่องราวของพวกเธอโดยไม่ด่วนตัดสินหรือไม่และคุณมีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่คล้ายกันหรืออย่างน้อยก็เคารพในมุมมองของพวกเธอหรือไม่การเชื่อมโยงทางปัญญานี้เปรียบเสมือนเส้นใยที่มองไม่เห็นซึ่งดึงคนสองคนเข้าหากันทำให้พวกเธอรู้สึกว่าคุณไม่เพียงเข้าใจพวกเธอในทางร่างกายแต่ยังสอดคล้องกับพวกเธอในระดับจิตใจที่ลึกซึ้งการได้นะ เมื่อจิบไวน์ด้วยกันในตอนเย็นพูดคุยเรื่องหนังสือภาพยนตร์หรือแม้แต่ความทรงจำในวัยเด็กจะทำให้พวกเธอรู้สึกว่าได้รับการรับฟังและแบ่งปันเมื่อจิตวิญญาณของพวกเธอรู้สึกถึงความเข้ากันได้ร่างกายก็จะเปิดรับความใกล้ชิดอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ อุ่นไม่ต้องรีบร้อน 3. การยกย่องความงามและคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ยาชูกำลังใจสำหรับพวกเธอ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเวลาทิ้งร่องรอยไว้บนร่างกายของผู้หญิงทุกคนหลายคนกังวลว่าตนเองไม่น่าดึงดูดเหมือนเก่าผิวมีริ้วรอยรูปร่างไม่กระชับผมเริ่มมีสีเงินแต่ถ้าผู้ชายทำให้พวกเธอเห็นว่าในสายตาของคุณพวกเธอยังคงมีเสน่ห์และแรงดึงดูดในแบบของตัวเองความมั่นใจในตัวพวกเธอก็จะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งคำชมสำหรับผู้หญิงในวัยนี้ต้อง มีความละเอียดอ่อนและจริงใจไม่ใช่แค่ คุณสวยจัง แต่ควรเน้นย้ำถึงเสน่ห์ที่มาจากประสบการณ์และสติปัญญาเช่นคุณอาจพูดว่า ผมชอบรอยยิ้มของคุณนะมันทำให้ผมรู้สึกสงบ หรือสายตาของคุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้รับการปกป้อง เมื่อพวกเธอรับรู้ว่าคุณมองเห็นความพิเศษและปรารถนาในตัวพวกเธอ ความกังวลเรื่องวัยจะค่อยๆหายไปเปิดทางให้ความรู้สึกที่อยากจะใกล้ชิดมากขึ้น 4. การปลุกเร้าอารมณ์อย่างมีศิลปะแทนที่จะรีบร้อน ผู้หญิงในวัยนี้มักให้ความสำคัญกับการเริ่มต้นที่ช้าและละเอียดอ่อน พวกเธอไม่ถูกกระตุ้นด้วยความรวดเร็ว แต่จะถูกดึงดูดด้วยอารมณ์ที่ค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา ซึ่งหมายความว่าคุณต้องสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกและผ่อนคลายอาหารค่ำเบาๆใต้แสงเทียนดนตรีที่ไพเราะพื้นที่ส่วนตัวที่อบอุ่นทั้งหมดนี้จะทำให้พวกเธอผ่อนคลายและปล่อยให้อารมณ์นำทางการสัมผัสเบาๆที่มือที่ไหล่หรือสายตาที่ลึกซึ้งสามารถทำให้พวกเธอหวั่นไหวได้มากกว่าการกระทำที่รุนแรงใดๆ เมื่อคุณรู้จักวิธีเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งอารมณ์และอดทนรอให้มันเติบโตช่วงเวลา แห่งความใกล้ชิดก็จะมาถึงอย่างเป็นธรรมชาติและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น 5. การเคารพขอบเขตและความเป็นส่วนตัว กุญแจสู่ความไว้วางใจ ผู้หญิงทุกคนมีหลักการของตัวเองโดยเฉพาะในวัย 50-60 เมื่อพวกเธอได้กำหนดสิ่งที่ต้องการและไม่ต้องการอย่างชัดเจนแล้ว ผู้ชายที่ฉลาดจะไม่พยายามข้ามเส้นนั้นด้วยการบังคับหรือโน้มน้าวมากเกินไปพวกเธอต้องการรู้ว่าคุณพร้อมที่จะรอจนกว่าพวกเธอจะต้องการและพร้อมจริงๆเมื่อคุณเคารพพื้นที่ส่วนตัวและสิทธิในการตัดสินใจของพวกเธอคุณกำลังพิสูจน์ว่าคุณใส่ใจในตัวพวกเธอมากกว่าแค่การสนองความต้องการของตัวเองความเคารพนี้ไม่เพียงรักษา 6. การบำรุงรักษาความผูกพันหลังความใกล้ชิดสิ่งที่หลายคนมองข้าม ความผิดพลาดที่ผู้ชายหลายคนทำคือคิดว่าความใกล้ชิดทางกายคือจุดหมายปลายทางแต่สำหรับผู้หญิงวัย 50-60 นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าหลังจากการใกล้ชิดทุกครั้งพวกเธอปรารถนาให้ความรู้สึกเชื่อมโยงยังคงอยู่ต้องการได้รับความเอาใจใส่และความรักไม่ใช่ถูกทอดทิ้งเพียงแค่ข้อความถามไถ่ในตอนเช้าคำชมที่อ่อนโยนเมื่อพบกันอีกครั้งหรือการจับมือท่ามกลางผู้คนก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีอยู่แค่ในความมืดและนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเธอพร้อมที่จะรักษาความใกล้ชิดไว้ในระยะ วาวอ ผู้หญิงในวัย 50-60 คือผู้ที่ได้ใช้ชีวิตได้รักและได้ผ่านประสบการณ์มามากพอที่จะเข้าใจคุณค่าของตนเองพวกเธอไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยหรือการเข้าหาที่รีบร้อนหากต้องการอยู่เคียงข้างพวกเธอต้องการร่วมแบ่งปันช่วงเวลาที่ใกล้ชิดที่สุดคอ คุณจำเป็นต้องเข้าใจและจับจิตวิทยาของพวกเธอให้ได้ตั้งแต่ความต้องการความปลอดภัยทางอารมณ์การเชื่อมโยงทางปัญญาการยกย่องความงามที่เป็นเอกลักษณ์ไปจนถึงวิธีปลุกเร้าอารมณ์และการเคารพขอบเขตส่วนตัว เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้คุณจะตระหนักว่าเมื่อผู้หญิงวัย 50-60 ได้เปิดใจแล้วพวกเธอจะรักและเพลิดเพลินกับความใกล้ชิดด้วยความหลงใหลความร้อนแรงและความสมบูรณ์แบบซึ่งอาจจะลึกซึ้งกว่าวัยใดๆและสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาไม่ใช่แค่ช่วงเวลาทางกายแต่เป็นความรู้สึกที่จริงใจมั่นคงและเต็มไปด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน